เหนื่อยเด้เงินน้ำลายก็สิเป็นลมเดี๋ยวหิวน้ำ
เอาเที่ยงเที่ยงสเก้านาที มาแต่สองคนนี้
โอ้ย รุ่นนี้ซะอย่าง
มาเบิร์ด
โอ้ย
ป้าดตัวพี่น้อง
ท่านน้องนะมันมีทางเลยใจคนอื่นไปอยู่ซอยมันอีกนะ
กลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นเดือดทุกคนเมื่อนายจ้างกับลูกจ้างจะตีกันใช่ไหม
หิวน้ำก็พอแสง
ห้ามเอ่ยสื่อเขาเด้อเดี๋ยวเขาสิฟ้อง
อย่าปากนะลูก
อืม
อุ้ยเห็นน่ะ
หู ว้าวแต่ว่าเขาไปเกี่ยวเขาแล้วพอ
ว่ายังไรเห็นมาคุดินบ่ข้างมาคุดินใกล้กันยังเที่ยวเห็นกับบ่จอด
เอา เอา
อยากแห้ง
อืมหิวน้ำใช่ป่ะนะ
ลงไป ไปกินน้ำอมหนึ่ง
อ้ำ
ห้ามมาสังเกตอีแคทกินน้ำอีแคทมันกินอมหนึ่งมันมาถอกทิ้งพ่ออีกินน้ำกินน้ำแบบแปลกๆมันบ่ฝาง
ยัง แทนเจอไหม ให้มันอยู่ตรงนั้นก่อน
ทางนี้ก็มาสอบมึงกระตุกเพราะว่าผีกลุยกล้วยกลัว
มาอีกแล้วพี่น้อง กลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นเดือดมา ทำไม ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเร็ว
ระดับใจไหว้คนเอ้ยเออ
ขนาดหัวหน้างานหัวหน้าทีมงานยังบอกกินข้าวลูกน้องมันจะไปกินลง
จริง
ยายสวนกับแม่น้องดำ
เป็นหัวหน้านะ
เออลาดโป่งกินข้าว
เอาเส้นจ้า
โหไปยืนจะผูไปซุ้มกันอย่าโพน เดี๋ยวสิท้ามอีอ้ายก่อน อีอ้ายเป็นยังไง
หากินน้ำก่อนน้ำก่อน
เอา
หิวน้ำกันหมด
ฉันเหนื่อยจ้า
ไปตำมังหงนะกินสู
มาสองจอกมัน
เอาคนอื่นก็มาสิ
เป็นยังสู้จังบอกกินข้าวนะ
แค่
สร้าง
ไม่อร่อยว่ะพอน้องเคนว่าไม่อร่อย
เช่ง ฉันลอยค่ะฉันเหนื่อย
ไม่มีอารมณ์นะ
แค่แบบคุณมวนค่ะ จบนะ
เอา
เหนื่อยเด้หากันเคยออก
เป็นตาเสียเปรียบเรียบหนาแทบบ่สู้ปานว่าไปหาหาอันของานเขาทำ
เปรียบเรียบนะ
ไปขอเกี่ยวเขา
แทบบ่ อ้อ
โอ้ยว่าเฮ็ดกินยังบ่ทันได้แล้วซ้ำเพิ่นว่า
ไปขอเกี่ยวเขาก็จะ
เหนื่อยเด้
เฮ็ดกินยังบ่ทันแล้วซ้ำ
กินน้ำอมหนึ่ง
ยังต้องเวลาขึ้นมาว่าซั่นเอา
นะบริกินน้ำนะผมหนึ่งบริกินน้ำเลือดตึกฮะอืม
อีแคท
เกี่ยวข้าวหน้า
กูเห็นอีแค
เนาะ
ย่านุกกระแล่เลยได้นายพ่อเอ๋ย
ทกิน กูเห็นอีแคทกินน้ำแรกกูซ้อม
หน้าผาย
ไอ้เอ๋
กูซ้อมมึงอีแคท
เอาว่าเฮ็ดกินยังบ่ทันแล้วซ้ำแล้วยังบ่ต้องเวลาจากกับมาไกลเนาะ
เอาบ่ไอ้นอน
ตอนแรก
ไอ้นอน
8โมง
เราบ่เอาบ่เนาะ
เอื้อยตอนแรกเรา
ครึ่งแล้วสั่น
บ่เอาบ่
แปดโมงครึ่งหูสบายนะยาย
ยังบ่ฮอดทำไม
เจ็ดโมงค่ะ
โอ้ยมันบ่ได้ฮอดแปดโมง
อ๋อแปดโมงสิบ
แม่
ครึ่ง
นาที
เจ็ดโมงเนาะเข้าไปนะเออ
แปดโมงสิบนาทีหอดหม่องนะท้อง
คันอยากได้ พี่น้อง
แปดโมงสิบนาที
คุณผู้ฟังที่เคารพคุณที่คนคุณผู้เบิ่งที่เคารพรัก ถ้าสิเอาข้อมูลเนี่ยอย่าไปเอาน้ำมันเด็ดขาดเด้ออีอ้ายนี่ ยุบหนายุบหลัง ตะบะ บางทีมันก็ยุบมาใส่ บางทีมันก็ยุบมาบ่พออีอันนี้นะคันสิเอาข้อมูลจากมันนะ
ยังมาลำลังยังอยู่ใส่บุ
กระกระแรกกระแรกเออไปหลักกันไหม
พากันไปจะคนเดี๋ยวนี้นะ
ทีมงานนั่นน่ะ
รถมันบ่นะ
หา
มาจะจะคนก็
บันตะบ่อยจะคน
รถเท้ากับห่วยเอ้ยนอนให้บักดำขี่มาให้ค่ะ
ตัวติ้งตัวหัว
ไม่คุ้มเลย
สิบ
ตะบอกกะหาเฮากะหาแบบ
เออสิบ
อะไรเงินค่าจ้างอยู่นี่
ได้
ได้
เท่าไรอะนะ
บ่ยอมได้บ่ถามเงินค่าจ้างบ่ยอมบ่ยอมถิ่ม
เจ็ดสิบ
เขาก็บ่ได้กินน้ำน้ำ
เจ็ดสิบพัน
หิว
ว่าการเวลามาสามร้อยว่าอืม
อ้าว
มันเงินไปว่าจะ
เอามาเสียสามร้อยเพื่อนเขาเออ
ได้ก็สามร้อยมัดมือเขายังจ้างแต่แค่สองร้อย
โอ้ยแล้วกุ้มขานะเฮ้ย
เน่ามึง
อืมบ่ได้คุ้มค่า
อ่า
เออ
คุ้มค่าเขาอันนั้นนะ
มันเป็นอะไรมัน
เออ
มึงไปอยู่พูดดู
เรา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 ของคนเราเลย
เดือนแรกเนาะอืมสิบเอ็ด
เออ
อาจ
โมงสิบเจ็ดสิบแปดนาทีนี่แหละ
สิบเจ็ดสิบแปดนาที
แลทีมงานละเอิ้นขึ้น
แมน
เออ
ได้นะพาคืนเราว่าเปิดยังเราว่า
สมาแล้วว่าคือสิขึ้นไว้แท้ โอ้ยขึ้นอันกินแล้วแล้วก็ลงมาเข้าเจ้าแล้วว่านะ
เปิดยังเราว่า
ขึ้นแล้วก็ลงตะเว้นละว
อืม
กินข้าวแล้วแล้วก็พากันลงมาเราอ่ะ
ะ กลับแบบนี้นะ
ลงมาว่ามายืนค้ำแอวหลอดหัวเขามาใส่สุมเจ้าก็ใหญ่เบิดแหละ
จิมเจ้าคือภาพขืนแค่ภาษา
สุมเจ้าคือเห็ดแนวนี้บ่อืมสุมเจ้าคือขึ้นไวแท้มาก็สวยพอแห้งเลย
อ้าว อ้าว
มากับเป็ดวงกวดแล้วมัน
ให้เพื่อน
อ้าวพ่อบักเทน
คือแต่จะขึ้นจุดอีเวนต์
นี่แต่แม่บักเทนว่าว่าพ่อบักเทนไม่แดกข้าวค่ะว่าซั่นกำลังจะมาแล้ว
แล้วบัดนี้ จิมเจ้าก็
ค่ะไม่ใช่คนอื่นทั้งเทียนแล้วค่ะ
เป็นทั้งฝ่ายเป็นลุงในกายังเห็นจังซี่ว่าซั่น
รถเพิ่นก็ขี่ไว้บ่ได้ แต่เติมมันลื่น
ไปทำงานกับไล่บ่อยแต่
ถูก
อ้าวอ้าว
ยังบ่ฮู้อิหยังอยู่ว่าซั่น
โอ้ยอับอายขายหนานะสู่ไปของานเขาทำ
แม่จ้า
เอาอ่ะซื้อสิกินข้าวอยู่บ่ซื้อว่าว่ะกูบ่กิน
ฉันมากินจ้า
อ้าวบ่มีพายกินจักคนเลยบ่
เออบักดำมา
อืมบ่มีไฟกิน
บักดำมาคอยบ่ขากินดอกใส่ถุงให้คนไหนมันบอกว่าบ่มีถุงยางมัน
บ่มีไผกิน
อื
บ่มีไผกิน
ม
บ่มีไฟถ่ายกินข้าวจักคน
มาแล้วก็มาเลย เอาเงินแล้วก็มาข้าวเอาเงินแล้วก็ข้าวเลย
คันนายจ้างมันน่ะมันต้องเจอกับกูซะก่อน
ถุงยาง
อืม
มันสิฮอด11โมงครึ่งแล้วคืน
เออก็แม่น
อ่
ก็ได้
บ่เพื่อนว่า
า
อะย่างฮอดน่ะ
ไอ้ยิบเที่ยงน่ะกับบ่แม่นสิใกล้ๆได้กำนาน่ะ
เอา
เที่ยงกับใครผู้สับไป
เจนี่ฮาผูกข้าก็
บ่แม่น
สับ
ข้าก็
แต่หนีผู้
สับไปเที่ยงแคทพุ่นแหละเนาะแคท
คนหัว
บ่กลัวอีก
ลงหัวไป
กลัวอีก
เออแม่
ฮอดห่วยก็ได้นะ
ล่าสุดเจ้าของนาเฮ็ดให้อั่นคนงานเหล่าพื้น
ฮอดห่วยพู้นแหละ
ไปฮอดไสเขาก็สิเหล่าฮอดหั้น
บ่สิมาเว้านำเฮาอีกก็บ่เนาะคันว่าอยากให้เฮาอยู่ก็ได้นะ
โอ้ย
เออซุมเจ้าก็เออมาเป็นโมงแล้วก็เฮาขอซะให้อันให้แล้วตัวนี้ซะก่อนจะขึ้นซะคันสิขึ้นก็ได้เออ
เออถ้าแม่นว่าเออถ้าสั้นกันคอยสิโตให้เจ้าซึ่งเจ้าเลยให้มันแล้วซะตัวนี้นะให้มันขึ้นทีเดียวหั่น
ขอเฮาขอซะ อืม
อื
นะ
แล้วตัวนี้ซะ
หน้าบ่หน้า
ม
จะขึ้นทีเดียว
หวานอุ้ยบ่แม่นสิหน้าเกี่ยวเกี่ยวยว
แถมน้ำกะ
เกี่ยวไป
เกี่ยว
ง่ายๆน่ะ
ง่ายๆนะบ้าน
หัวเข่านี่
บ่งานน่ะบ่ปานใดแม่นบ่หนักๆน่ะคือคน
งานน่ะมันสิเป็นหยัง
งานน่ะก็ธรรมดา
งานสิเป็นหยัง
อืม
อยู่
อืม
ธรรมดา
นะคือคนผุด
อืม
นะคนก็
เจ้าของหน้าหุ่น
อื
โอ้ย เกี่ยวข้าวกับไปยืม
ม มาแจกมาแจก
โอ้ย
เกี่ยวข้าวกับไปยืมเบิ่งซ่อมเบิ่งโอ้ยอ่ะว่าไปอีน้อง
อันบานี้แหละบักดำน่ะมันแหละเอาป้านอนไหหน้าน่ะของน้ำมันบ่ได้บุก
อีน้อง พอแล้วป้านั่น
พ่อแล้วเด้อป้าน่ะเพิ่นว่าโอ้ยดำเอ้ยป้าน่ะมันแสบมันนัวยังกระดอเทเดียวนี่หล่นแล้วทางแคทนี่ก็ตอบออก
อืม
อืม
มันก็บ่ปาก
แค่นะเกี่ยวเขาออกแล้วครับเพิ่นสิไปเขาเอาบ่ปาน
แสดงว่าอีเจ้าของนามันจัด
อืม
เพิ่นสิไปเขาเอาบ่ปานนั้น
อืม
โอ้ยไปขยืมเบิ่งได้เออ
คันกูไปนี่กูสิกูสิได้ด่ากับเจ้าของนาก่อน กูจั่งสิมากูนี่
อืม อืม
อ้ายอดเอานี่แหละยามบ่ได้ขาแรงขาใส่รถก็หัวซะ
อืม
อ้าว
ผู้ข่าไว้
ไปโทษอีนอกกับหัวซะ
ไม่คุ้มเลย
อีแก๊สมันสิได้ใส่รถใหม่พอดีมัน
บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่คุ้มกับงานนะพี่น้องเอ้ยคันเจ้าของหน้าโอเคนะสั่งมันใส่รถนะ
ได้แต่ค่า
อืม
ทางแล้ว
และอันและข้าวน่ะยังอยู่แม่นบ่
แล้วหมอ
แล้วแล้ว
ตัวมันสุกนะซุมเฮาเกี่ยว
แล้วเบิด
ได้บัดนี้แน่
แล้วบ่ล่ะ
แล้วมาแล้ว
ย่างแต่ต้มบ่สุก
ยังให้อยู่เบิดมื้อบัดยังให้ลงมาช่วงแลง
อืม
สิบสองโมงกว่า
โอ๊ยไผสิไปอยู่
โอ้ยบริบาลไพเดอร์ว่ะเออ
สู้เฮาขึ้นน่ะสิบสองโมงสิบสามสิบสองโมงสามนาที
ก็เลยบ่พากันกินข้าวจักคน
บ่
อืม
ก็เล่นมานี่
ทีมทางบ้านสีเขียวนี่หกคน ไปนะ
ง่วยแม่ตากะ
หา
หาหา
สี่
สี่ห้า
อ้าวบ่
ซุมเฮาหาเป็นเก้า
แม่ต้าก็หา
หาชูเฮากะ
อืม
น่ะเป็นสิบ
สิบคน
อื
เออ
ม
สิบเจ็ดคนทางเบิดน่ะ
อืม ทางแม่บักดำน่ะเจ็ด
น้องแมวดาวน่ะสามบ่
สามารถชีวิไลแน่
ชีวิไลสอง
ใช่
อาศรีวิไลเขาบ่ได้อยู่กินข้าวบ่
เขาก็มาน้ำลังซุมเฮาคือว่าสองผัวเมีย
จ้า
อืมมันตาราง
เอามา
อืม
บ่
มีพายุกินข้าวนะ
เจ้าของนามันสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
มันก็สิกินฮอดมื้อนี้ก็มื้ออื่นพู้นแหละก็มื้อฮื้อพู้นแหละ
เพราะว่าของกินก็เฮ็ด
กับข้าวมันน่ะ
เออมันว่าเฮ็ดบักหลายๆมันน่ะ
เพราะว่าเฮ็ดกินหลายเติบเด้อเพิ่นว่าขอบใจเด้อเพิ่นว่าเออ
อืม อ้าว
ทาง
กะเทยสองโต๊ะเขาบ่อยู่กิน
อืม
เห็นหน้าแล้วก็
ซุกูบ่พากันห่อมาซะโส
เห็นหน้าแล้วก็อิ่มแล้ว
บ่มีธงห่อให้
อาจารย์บ่มีธงห่อ
มันได้ว่า
มีทงห่อเขายังบ่เอาไอ้เอ้ย
จัดไปซัมเมอร์มึงน่ะอีเอื้อยอีอ้าย
มันได้บ้านคือบ่ฮอยคอยว่าซั่น
เลือจะขวดอีน้องเดี๋ยวอีเพื่อนเบิ่งรู้
เอามา เอามาอยู่สิแก้เครียด
เมื่อย หิวข้าว
เด็กเหี้ย
เอาแต่ว่าเฮ้ยเน่ามึงเอ้ย
เหลือจักขวดของสูน่ะ
หนึ่งสองสามสี่กวดห้าค่ะ
เออ เย็นไปจะ
หมอบ่ได้เสกเย็นแล้วหมอก็สิเปลี่ยนเอาหั่นแหละ
เออเขาไปอยากกินข้าวปัญญาเพราะว่า
เพิ่งเคยพ่อเคยเห็นเด้อเห็นแนวนี้นะ
แม่
ไปแต่ละงานเลยเนาะเปื้อย
ไปจะได้งานเลย
เคยพ่อบ่เคยเห็นเป็นจ้า
ไปแต่ละงานน่ะมี
เอามาให้อีเอื้อยเปิด มึงอย่าไปเปิดเด้อมึงนะ
เปื้อย
อ๋อมึงมีแนวเปิด
ไปแต่ละงานเลยเจ้าของหน้ามีแต่เอิ้นขึ้น
มีแต่เอิ้น
อ๋อมันมีแนวเปิด
อันนี้เจ้าของหน้าบ่ให้ขึ้น
เจ้าของหน้าใบ
ว่าไง
บ่สิให้คันสิเว้าให้เราอยู่ต่อก็เว้า
กลายเป็นประเด็นร้อน
เออ ขอซะอั่นตัวนี้แล้วจะ ขึ้นซะเนาะเนาะขอ
อืม เกี่ยวตัวนี้มันแล้วจังขึ้นช้าเนาะ
เกี่ยวตัวนี้มันน่าจะ
การเวลาให้ซารอดไปเลยสัตว์เสยอยู่
เออ
เมืองนะเว้าเองมะนาวมึง
เออ นั่นแหละ
ก็เมื่อยนะมึงเด้
อืมเนาะสูแนวนี้ก็มีบ่
จากบ่ายซารอดไปเลยอืม
แนวนี้ก็มีก็อย่าเพิ่งเคยเห็นนี่เลยค่ะ
สรุปสั้นสั้นง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยเจ้าของนามันเว้าบ่ม่วน คนงานก็เลยบ่อยู่กินข้าว
แม่น
พากันแตกหนีมาเบิด
ไปไปไปมัน
แม่บักดำก็บ่ได้ห่อเอาบ่
อืมนางฮอดบ่
อืมฮะ
เอ้า
ขึ้นไปเหยียบเถียง
อ๊ะ นางอิ่มแรง
กับยายอันนั้นนะยายยังมาประจัก
มีสวน
ยายชวนบ่
สวน
ฮอดบ่ขึ้นไปเหยียบเถียง
ขึ้นอีกเด้อ
อืม
คิดคนก็บอกกับย่าแล้วว่า
มานะ
บ่มันก็ใกล้สิฮอดเวลาขึ้นแล้วก็คันพคันว่าบ่อยากให้เฮาขึ้นแม่นบ่
เออบ่อยากให้เขาขึ้น
ก็บอกเฮาว่าเกี่ยวมันแล้วซะ
พี่นกเป็นยังไงบ้างนะ
เดี๋ยวมันแหละสาตัวนี้เนาะเขาขอซะเออเกี่ยวฮอซาป้าลุง
ขึ้นไวเกินไปเขาบอกทำเหมือนไม่เคยเกี่ยวข้าวเลย
ขึ้นไวแล้วขึ้นกี่โมงล่ะ
เขา
ฮะ
ขึ้นกี่โมง
ห้าโมงสิบนาที
บ่ตอนนั้นนั่นตอนนั้นน่ะมัน
สิบเอ็ดโมงกว่าได้สิครึ่งนะได้
11 โมง 10 18นาทีแล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวถ่ายคลิป
เขาบอกขึ้นไวเกินเขาบอกงั้นไอ้ขึ้นไวไม่ว่าเขาแต่
ขึ้นไว้แค่แปดโมงแหละแต่
แต่มันแล้วแล้วสัตว์จังขึ้นนะ
โมงกว่า
แล้วแล้ว
ตอนนั้นนะยังยังน้อยหนึ่ง
เรียบ
ยังบ่ได้หน่อยเลยป้าเอื้อย
เออยังไรเติบ
ถ้าแม่นให้น้อยก็3 4ให้พู้
แม่น
สามให้เฮา
อะแล้วมาขึ้นตอนจักโมงบัดนี้สรุปแล้วเนาะ
ให้ก็เกี่ยวจนแล้ว
สิบสองโมงกว่าสองโมงสามสี่นาทีจะนั่นแหละ
ป๊า
จากสิบเอ็ดโมงครึ่ง
มาเนี่ยอะ
มาเกี่ยวตึงสามสิบทีสามสิบนาที
อันสรุปแล้วน่ะขึ้นมาแล้ว แล้วเขาให้ลงไปเกี่ยวอีกซั้นบ่
ขึ้นมาแล้ว
ขืนยังบ่ทันวิทย์ให้หน้าซ้ำ
พวกสิคืน
บ่ทันได้วิทย์ซุมเฮาน่ะกำลังย่าง
ประทับที่ไหนข้าให้หน้าซัดมาเกี่ยวอยู่พอดีปั๊บ
กำลังย่างน้ำลังจุนูน่ะน้ำ
เพิ่นละลงไป
หน้าเนาะ
ลัง
ยืนใส่ข้าหน้าแล้ว
มานี่เพิ่นก็อยู่ข้างหัวประมาณนั้นเลยข้างหัวนั่นแหละ
อืมห้องดอดมาใส่
ข้ามแอวห้องอะเจ้าก็พาขึ้นแท้ไว้บ้าแท้แม่ก็สิบแปดโมงครึ่งเลยว่าซั่น
แล้วก็ลอดหัวเข้ามาบัดนี้ลอดหัวเข้ามาก็บ่จักป้าจักลุงซุเจ้าก็เป็นป้าเป็นลุงเบิดแหละคือบ่รู้จักความแท้
เจ้าก็ไปป้าไปลูกหมดเลย
อืม
ไปหามงานก็จนเมื่อยหับเลยแต่ภายในงานเลย ยังบ่จักทีบจักอิหยังว่าซั่น
ซุเจ้าคือบ่เฮ็ดข้อยจบดีโอ้ยคิดในใจคันบ่เฮ็ดจบดีมันสิแล้วปานนั้นบ่หน้าน่ะบ่แม่นไร่น้อยๆฮิเอ้ยหน้าโน่นเจ้านี่ยังน้อย
อ
อืม
เดินหน้าโน่นเจ้านี่นะไร่นานั่น
ืม
เป็นโลให้ใหญ่เนาะแต่ว่าหน้าเทิงอ้าวสอง
เบิดเวิงเบิดเวิงสามโมงกุ้ง
อืม
ช่องให้นะ
บูป่าบูดงเนาะลุยเนาะน้ำลุยเนาะน้ำพี่ต้ม
เฮารวมๆกับเป็นเศร้าให้เลยน้องเนาะมันให้หน้าเฮานะ
โอ้ ได้บ่เอื้อย
จะแม่น จะแม่นสูคักเนาะสูเนาะ
ได้จังหวะ
ได้ มันบ่แม่นไร่น้อยๆ
ให้บักใหญ่ๆเครื่องบินลงจากทะเลลำ
อ๋อให้ใหญ่ เกี่ยวหน้าบ้านเนาะบ้าน
เขาเว้าปานนั้นก็บ่มีไผตอบบ่สิบ สิบกว่าคนน่ะ
ก็ตอบได้ของโอกาสอืมแต่บ่แม่นอันเฮาก็บ่
โอ้ย
เขา
แต่น้องดำกับนายสวน
ขนาดยายชวนแล้วตอบยายชวนเราอ่ะอันเพิ่นว่าตอนแรกนั้นเฮาสิจ้างมัดเฮาสิหามัดเขาบ่เอาเลยรอบแรกแล้วอ่ะ
อ้าว
ก็สิเมื่อบ่แล้วไผสิอยู่นำมึงเราอะ
ก็ถึงเมื่อบ่แล้ว
อ้าว
คาสิเมื่อมัน
ก็ซอยหามันแล้วแหละบ่สิเมื่อ
อ้าว
เดี๋ยวก็มาเว้าเพิ่นมาเว้าหยังแหล้วบาดเว้านำซุมเฮาซุมเฮาก็บ่ปากนำหัวเพิ่น
อืม
อ้าว
เกี่ยวข่าวเจออีก
อืม
คล้ายๆแบบว่า
อ้าวยังมันแล้ว
ตบหัวแล้วลูบหลังน่ะอ้าย
อืม มันเฒ่าแล้วบ่คนนั้น คนจ้างน่ะบ่
เอาไง
คนซ้ำนี่นะนี่
มันบ่ได้เฒ่ามันบ่ได้เฒ่า
ประมาณสามสิบกว่า
นั่นเพื่อจำเขาช่วยนะ
บอแก้ผ่านในตลอดมึงเบิ่งหน้าเบิ่งตาคน
แกกลัว
ประมาณทำ
เป็นท่าเห็นเธออีว่านั่งเบิ่งอยู่ว่า
อื ม
ทำไปวะแต่ว่า
โอ้ย
สิบเจ็ดคนบ่มีไผตอบ
เขาใครบอก
เขาด่าปานนั้นก็บ่มีไผตอบ มันก็บ่ควรสิเว้ากันดอก
แต่ยาแล้ว อย่าลงมาหา
เขา
ขึ้น
หน้า
ว่าเขาไปว่าจะจูงใส่แบบว่าจะจูงใส่พวกเขาเนาะ
บ่ขึ้นก็ดาย บอกเขาว่าเกี่ยวให้ข้อยซะก่อนแหน่ จักหน่อยจั่งขึ้น
ว่าจะจูงใส่พวกเขาห่วยพืชกันนั่นแหละเขา
แม่ว่าดีเนาะ
ไผสิบ่มักความดี
ไปไปว่าจะจูงใส่ เยซวนพวกนั้นว่าผู้พาไปพูดเขาว่านะ
ว่าผู้พาไป เออเว้าใส่ผู้พาไปน่ะว่าคือพาเขาขึ้นไวแท้
อืม
อืม
ตับอีกนะ
ผู้พาไปก็เลยลบ
อืม
ผู้พาไปก็เลยลงเข้ามาว่าใส่พวกโนโฮ
แต่บ่ว่าใส่แต่บ่ว่าใส่ซุมเฮาซุมเฮาก็ยังตอบหลายคำอยู่
บ่ได้ยอม
เอ้า
อะไรครับเติม
อ่าแล้วตับอีกนั่น
สูอย่าไปยอมคนน่ะสู
แล้วตับอีกนั่นเพราะว่าตับท้องกลับในเด้อ
อย่าไปยอมมัน ไป
เออ
พากูไปเดี๋ยวนี้
ไปเพื่อเจ็บคอคอ
เอาทงยางไปเอากระแป๋แม่นี่มาช่วย
มึงมาเอาถุงยางนี่บ่
เออ ซุมเจ้ามายังมาเอาถุง
เออ
เมื่อเอาถุงยาง เมื่อเอากับข้าวว่าจั่งซี้
เห็นกับข่าวการลาเติมได้ภาษามากิน
พากูไปเดี๋ยวนี้
เหนื่อยดิคุณตัวก่อน
เออ
สูสิมาซื่อซื่อนี่บ่ห้าคนหกคนบ่มีหยังกินนี่
ยกยกอืมแตกลงไปมึงน่ะกูไปกินน้ำเจ็บคอ
บ่ได้สออี
อะ
น้ำอึกนึงนึกก็บริกิน
บ่เด้
ได้เงินค่าอัน
น้ำนะ
อันเครื่องแรง
เกินนึงนึกก็บริกินน้ำก็ได้
มันแล้วก่อน แถมเจ้าของนาด่าอีกจักแม่นซาดเนาะสู
ไปเฮ็ดเวียกตั้งแต่แปดโมงสิบสองโมงบริกินน้ำสักเกิน
แอบเจียน้ำไหวพ่อบอกเอาลงไป
น้ำก็ขี้ขลุ่ยขึ้นตายนี่
น้ำมันก็เป็นตอนเป็นตอนอยู่กินก็บ่ลง
พี่ต่อขานั่น
บริกินซ้ำ
พี่ต่อขา
หิวน้ำมาขอกินน้ำแดงน้ำเพื่อเอื้อยอมหนึ่ง
น้ำก็เหี่ยเวิร์ดน้ำแดงก็ได้โอ้เจอตาศาสนา
วาสนา
ลักษณะลักษณะของกระเทยเทาสองคนนี่แหละ
เอาไปเก็บนี่นะ
เป็นเธอหาแหละเออ
ไม่ไหว
หาล่ะไปเกี่ยวนาเราเองน่ะสูมื้ออื่นหั้นสู
ถามไอ้นายก่อนเด้อ แล้วห้ามตอนแรกอยู่บ่นี่
เออถาม
ลงเกี่ยวนาเราเองหั้น
ไปมึงหาแหละ
ถามพ่อเอดูตะเลงหาบ่
เบิ่งมึงถามก่อน
ไปไหมสู
มึงถามถามก่อนถามก่อน
ช่วงบ่ายรับบ่จ้า
สองคนเราสิว่าแหละ
มันแล้วงานแล้วทางนั้นว่าแนวนี้
ฉันนับอะไร
มึงถาม
มีเพื่อนนะ
ไปต่อโลดสู อย่าไป
บ่
ไปต่อสิฉันไม่
ยอม
ว่าเพื่อนว่า
ยอม
กำลังค่ะกำลัง
ว่าเพื่อนว่าจะไปแต่ละหม่องนะเจ้าของหน้าน่ะเอิ้นขึ้น
แม่
อันนี้เจ้าของหน้าบ่ให้ขึ้น
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาเอิ้นแล้วของบอลนะอันนี้โนสิบเอ็ดโมงครึ่งครึ่งแล้วยังบ่ได้เอิ้น
ลงมาวายประแจกประแจกใส่โอ้ยคำเอลใส่โอ้ย อยากเที่ยงคืนได้ป่ะแทบเป็นหนังอีก
อยากเถียง มึงอย่าสุว่าอีกกระเทย
มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงอ่ะ
ระวังขาสะบงจะขอโหลดอีกเด้อ
ตลอดมั้ง
มึงนะบอ
หยุดเดี๋ยวนี้
เออ
กินได้กินได้กินบ่ได้พอแล้วนะ
ไปไป
กิน
คันกูนี่นะคันว่าฝากความมานะกูย่างคือไปถามอยู่เทียงแล้ว
ประเด็นป่าที่ที่
แค่จะมาสัวจะอ้าวสัวนี่เอีก
อ้าวโทรบติดกันเนี่ย
แค่ได้ยินนี่กูก็ยังพวนเลย เงินนำร้อย กูสิด่าแล้วกูก็สิมากูนี่ของกู
น้ำร้อยกับเงินเผื่อสิได้ของเขา
ห่วย มันศูนย์
แม่บ่กล้านะขอเงินกูทานกูกินทานน้ำมันฉันบอกมันเลยเด้อ
บ่เอาเงิน
เพิ่นสิบ่เอาเงินเพิ่นสิกินทานน้ำมัน
โอ้
กินทานไปเลยจ้า
จัดไปสู
น้องเงินเนาะโตไปแล้วป้ามาบ่